วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 กระผมอาตมภาพฝ่าฝนไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ซึ่งช่วงนี้ทางมหาวิทยาลัยมีการมอบรางวัลมณีการ ให้กับผู้ที่สมควรได้รับในด้านต่างๆด้วยกัน 6 ด้าน เช่นด้านศาสนาเป็นต้น กระผมอาตมภาพได้มอบปัจจัยจำนวน 100,000 บาทแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พจนีสุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ตามที่เคยปฏิบัติเป็นประจำมาทุกปี เพื่อให้เป็นทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสของทางมหาวิทยาลัย ได้พูดคุยกับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ซึ่งเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี แล้วขอตัวกลับสู่ทองผาภูมิเพราะว่ามีงานสวดพระพุทธมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก่ทหารกล้าผู้พลีชีพในสงครามไทยเขมรที่ผ่านมา ระหว่างที่เดินทางเพื่อนฝูงก็ได้ส่งข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของภิกษุในเมืองไทยเข้ามา ซึ่งเป็นข้อมูลที่จำแนกประเภทของพระภิกษุ ออกเป็นหลายประเภทตามสายตาของเจ้าของข้อมูล ซึ่งกระผมอาตมภาพเห็นว่า พระภิกษุเราในสายตาของญาติโยมนั้นมีสภาพอย่างไรบ้าง ควรที่เราท่านจะได้รู้ทั่วกัน จึงขออนุญาตคัดลอกข้อมูลมาในเสียงธรรมวัดท่าขนุนวันนี้ดังต่อไปนี้ ประเภทที่หนึ่งพระภิกษุเกจิอาจารย์ ประเภทนี้เน้นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปลุกเสกวัตถุมงคลแจกวัตถุมงคลบอกใบ้ให้หวย เป็นที่นิยมในหมู่สายมูและชาวบ้านผู้หลงไหลความศักดิ์สิทธิ์ มักถูกมองว่าเป็นภิกขุพาณิชย์มากกว่าผู้นำทางจิตวิญญาณ ประเภทที่สองพระภิกษุนักเทศน์แบ่งออกเป็นสองประเภท 2.1 พระภิกษุนักเทศน์เพื่อการเผยแผ่ ท่านทั้งหลายเหล่านี้ยึดหลักธรรมจากพระไตรปิฎก เทศเพื่อประโยชน์แก่สาธารณชน ควรค่าแก่การยกย่อง 2.2 พระภิกษุผู้เทศเพื่อชื่อเสียง มีการเทศแบบแหล่ลีลาดีน้ำเสียงดี มีคณะและค่าตัวชัดเจน มุ่งสร้างชื่อเสียงแก่ตนเองมากกว่าเผยแผ่ธรรมะอย่างแท้จริง ประเภทที่สามพระภิกษุสายวิชาการ มุ่งเน้นด้านการศึกษา เรียนปริยัติธรรมทั้งนักธรรมบาลีและความรู้ทางโลกในมหาวิทยาลัย ชีวิตวนเวียนอยู่กับตำราการเรียนการสอน เพื่อวุฒิการศึกษาและความก้าวหน้า ประเภทที่สี่พระภิกษุนักพัฒนา แต่ละวันทุ่มเทอยู่กับงานก่อสร้างศาลาวิหารเมรุกำแพง วัดใหญ่โตมักจะมีพระภิกษุประเภทนี้เป็นกำลังหลัก ประเภทที่ห้าพระภิกษุนักปกครอง มุ่งสู่ตำแหน่งหน้าที่ซึ่งประกอบด้วยอำนาจยศศักดิ์ตั้งเป้าว่าจะเป็นเจ้าอาวาสพระครูเจ้าคุณ หมกมุ่นอยู่กับอำนาจมากกว่าบำเพ็ญสมณธรรม ประเภทที่หกพระภิกษุนักปฏิบัติ มุ่งขัดเกลากิเลสปลีกวิเวกฝึกจิตเดินจงกรมนั่งสมาธิ ไม่ข้องแวะกับลาภยศสรรเสริญสุข ถือเป็นพระภิกษุผู้เจริญรอยตามพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง หาได้ยากยิ่งในยุคนี้ ประเภทที่7ประเภทสุดท้ายพระภิกษุผู้ไม่เอาไหนเลย บวชมาเพื่อพักผ่อนไม่หวังทำประโยชน์อะไร ฉันเช้าแล้วเอนฉันเพลแล้วนอนไม่ศึกษาธรรมะ ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ทำกิจของสงฆ์ กินข้าวฟรีไปวันๆโดยที่ท่านเจ้าของบทความกล่าวว่า เนื้อหานี้มิได้มีเจตนาโจมตีใคร แต่เพื่อสะท้อนภาพความเป็นจริงของพระภิกษุในสังคมไทยยุคปัจจุบัน ผิดถูกเป็นเรื่องของการพิจารณา แต่ความจริงย่อมเป็นความจริง กราบขออโหสิกรรมแก่พระภิกษุทุกรูปหากมีข้อมูลใดล่วงเกินต่อท่านทั้งหลาย กระผมอาตมาภาพอ่านแล้วก็รู้สึกว่า ดูท่าตนเองแทบจะโดนไปทุกข้อหาที่เขากล่าวมา แต่ก็ประหลาดตรงที่ว่าบางข้อหาก็เป็นประโยชน์ แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นมองไปในทางเป็นโทษมากกว่า ซึ่งเรื่องพวกนี้จะว่าไปแล้วก็สำคัญที่พระอุปัชฌาย์อาจารย์ ว่าพระอุปัชฌาย์อาจารย์อบรมสั่งสอนท่านมาอย่างไร ประการหนึ่ง ประการที่สองก็คือท่านบวชมาเพื่ออะไรอีกประการหนึ่ง เราจะเห็นว่าพระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว อย่างพระภิกษุฉัพพัคคี ซึ่งแบ่งออกเป็น6รูป แต่ละรูปมีการประชุมปรึกษากันก่อน ว่าบ้านนี้เมืองนี้ประกอบไปด้วยความสะดวกสบาย มีประชาชนจำนวนกี่หมื่นกี่แสนครัวเรือน สามารถภิกขาจารบิณฑบาตได้ง่าย เราควรที่จะไปอยู่อาศัยในที่นั้นเป็นต้น ดังนั้นท่านผู้รู้ถึงได้แยกพระภิกษุออกเป็นหลายประเภทตั้งแต่สมัยก่อนแล้วว่า อันดับแรก อุปชีวิกา บวชเข้ามาเพื่อเลี้ยงชีพ ประเภทนี้แน่นอนว่าฉันเช้าแล้วเอนฉันเพลแล้วนอนตอนบ่ายพักผ่อนตอนค่ำจำวัดตกดึกซัดบะหมี่สำเร็จรูป ตามที่เขากล่าวคล้องจองกันมา ประเภทที่สองอุปกิริกา บวชเพื่อความสนุกสนาน โดยเฉพาะมีการแห่นาค มีการทำขวัญนาค มีการเลี้ยงผู้คนเป็นต้น บางรูปเข้าไม่ทันจะถึงโบสถ์ก็เมาหัวไถพื้นไปแล้ว ประเภทที่สามคืออุปนิสรณา บวชเพื่อความหลุดพ้น จะว่าไปแล้ว ทางโบราณท่านแยกเอาไว้น้อยไปนิดหนึ่ง ถ้าหากว่าแยกออกมากมายแบบท่านทั้งหลายที่กล่าวมา ก็ยังถือว่าน้อยไป เนื่องเพราะว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงของกระผมอาตมภาพ ท่านได้แยกประเภทภิกษุออกหลายต่อหลายประเภทมากกว่านี้ แต่ไม่ขอกล่าวถึง ขอกล่าวถึงแต่เพียงว่า ในสายตาของชาวบ้านส่วนใหญ่ มองพระภิกษุเราไปในด้านดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ทำอย่างไรที่เราท่านทั้งหลายจะสามารถสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นกับญาติโยม แล้วชักนำเขาเข้ามาในวิถีทางวิถีธรรมที่ถูกต้อง ดังที่ทุกท่านจะได้เห็นว่ากระผมอาตมภาพไปที่ใดก็ตาม มีแต่ผู้คนยินดีต้อนรับ เพราะว่าเราไปให้ไม่ได้ไปเอา นี่แค่หลักฐานเบื้องต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวถึงเท่านั้น นี่ก็เป็นเพราะว่าพระอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านสอนไว้ตั้งแต่วันแรก ว่าสตรีกับสตางค์เสือสองตัวนี้เป็นภัยใหญ่กับพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วอย่าพยายามให้มีสตางค์เหลือ เงินของปีนี้อย่าใช้ให้ถึงปีหน้า ถ้ามีเงินเหลือถึงปีหน้าให้คิดโครงการที่เราจะทำให้มากกว่าเงินเข้าไว้ ถึงเวลาเงินเข้ามาเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเป็นของตนเอง เมื่อไม่มีสตางค์สตรีก็ไม่มา เพราะเขารู้ว่ามาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ทุกท่านจะเห็นว่าสิ่งที่พระอุปัชฌาย์อาจารย์สอนนั้น บางทีพระภิกษุสามเณรต่างหากที่ไม่คิดจะจดจำไม่คิดที่จะปฏิบัติตาม อย่างกระผมอาตมภาพเอง บวชอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง7 พรรษาเต็มๆได้รับคำสอนจริงๆจากท่านแค่ไม่กี่ครั้ง นอกนั้นต้องขวนขวายเอาจากหนังสือ เอาจากเทปบันทึกเสียงของท่าน แล้วตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตาม ถ้าขืนรอให้ท่านมาจ้ำจี้จ้ำไชอยู่ก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเท่านั้น เพราะว่าครูบาอาจารย์บางรูปบางท่าน อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่มหาอัมพันธ์ พระภาวนาปัญญาวิสุทธิวิ แห่งคณะเหนือวัดเทพศิรินทราวาส ท่านไม่ค่อยจะสอนอะไร นอกจากทำให้เป็นตัวอย่าง ถ้าเราไม่รู้จักดูไม่รู้จักเก็บ เราอยู่กับท่านก็แทบจะไม่ได้อะไรเลย ด้วยความที่ตนเองห่างครูห่างอาจารย์ เพราะท่านมีกิจมากมายที่จะช่วยเหลือสาธารณชนช่วยเหลือพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือประเทศชาติ แทบไม่มีเวลาจะอยู่ติดวัด กระผมอาตมภาพเกรงว่าพระภิกษุสามเณรวัดท่าขนุน เมื่อห่างไกลครูบาอาจารย์แล้วก็จะไม่เอาดีอะไรเพราะถือว่า ครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่งครูบาอาจารย์ไม่ได้สอน จึงให้เปิดเสียงธรรมของหลวงพ่อฤาษีกรอกหูอยู่ อย่างน้อยวันละ4 รอบ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะฟังกัน ตนเองก็พยายามบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนให้ได้ทุกวัน แต่ท่านทั้งหลายก็มักจะเลือกฟังเอาในเรื่องที่คิดว่าสนุก คิดว่าน่าตื่นเต้น ส่วนในเรื่องที่เป็นหลักธรรมก็ปล่อยผ่านหูไปเฉยๆ กระผมอาตมาภาพจึงได้เข้าใจคำว่าอนุสาสนีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือต้องปากเปียกปากแฉะจ้ำจี้จ้ำไชกันไม่เว้นแต่ละวัน พูดไปเมื่อไรก็นึกถึงพระบาลีที่ว่า สุทันโตวัตตะทเมธะอัตตาหิกิระทุตถโมทุกที โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายที่ชื่อว่าตนนี้ช่างฝึกยากจริงหนอ ขึ้นมาทุกครั้งที่ต้องมาบันทึกเสียงธรรมแก่ท่านทั้งหลาย ก็ได้แต่คิดว่าภาพพจน์ในพระพุทธศาสนาของเราตกต่ำไปขนาดนี้ ก็เพราะความไม่เคร่งครัดของครูบาอาจารย์ ไม่เคี่ยวเข็นลูกศิษย์ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งลูกศิษย์ก็ไม่คิดที่จะเอาดีอีกต่างหาก แต่ละท่านบวชเข้ามาก็มีวัตถุประสงค์ต่างๆกันไป แม้แต่ครูผู้เลิศที่สุดอย่างหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุง สมัยที่ท่านอยู่ยงดำรงขัน มีพระภิกษุร่วมจำพรรษาแต่ละปีไม่น้อยกว่า40รูป แล้วขณะเดียวกันก็มีพระภิกษุสงฆ์ไปมาหาสู่ในแต่ละงาน ไม่ต่ำกว่า 300-400 รูป ก็เห็นว่ามีท่านที่ออกไปเป็นหลักให้กับผู้อื่นได้แค่ไม่ถึง10รูปเท่านั้นเอง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าหากว่าลูกศิษย์วัดท่าขนุนจะไม่เอาไหนเลย กระผมอาตมาภาพก็ไม่แปลกใจ ได้แต่หน้าด้านหน้าทนจ้ำจี้จ้ำไชต่อไป จนกว่าจะถึงลมหายใจสุดท้าย สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเรา และบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้